สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะพามาดูนะคะรถ Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล บวกนะคะ รุ่นนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ แต่งพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่งแบบไหนให้ลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะที่เห็นนะคะเป็นรถ Ranger นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล บวกนะคะ สี่ ประตูนะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีขาว สีดำ สีแดง สีบรอนซ์เงินนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรนะคะ ที่เห็นทางด้านหน้านะคะ บนฝากระโปรงจะเป็นทรงฟิตนะคะ ที่สีขาวตัดกับสีดำนะคะ พร้อมด้วยโลโก้มานะคะ โอเค ส่วนมาส่วนของ ด้าน ข้างนะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟนะคะ ตัวนี้อัปเกรดเป็นไฟมัสแตงนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ที่เห็นเลยเห็นสวยๆเลยค่ะสองข้างนะคะ ก็จะมีไฟ daylight นะคะให้แล้วก็มีคีบสามขีดมีคีบสามขีดให้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะวงแหวน อันนี้เป็นวงแหวน blueeye นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นไฟตัว C นะคะ โอเคตัวนี้จะเห็นเด่นชัดเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็รุ่นเอาพัดนะคะ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้ มาในส่วนของด้านหน้าอันนี้ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ที่เห็นเด่นชัดเลย ตัวนี้จะเป็นชุดหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นตัวอักษร F O R D สีขาวนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ พร้อมด้วยไฟสิวสาม สามจุดนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะว่าเราใส่อะไรไปบ้าง มาในส่วนของด้านข้างนะคะที่เห็นเลยตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อหรือซุ้มล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ ซึ่งมากับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ มาในส่วนแม็กและยางนะคะอ่าลายนะคะ ตัวนี้เป็นลาย Extreme นะคะ เอ่อแม็กอยู่ที่แม็กสิบหกนะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะเรา เป็นฮันคุกนะคะ ไซส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ถัดขึ้นมาเลยค่ะ มาดูด้านบน ด้านบนอันนี้เราจะเป็นราวหลังคานะคะราวหลังคาเราจะมีสองสีนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีดำส่วนคันนี้ ติดตั้งเป็นสีดำนะคะ โอเค ถัดลงมาก็จะเป็นตัวกันสาดเราให้ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของฟิล์ม ฟิล์มเราให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นเบ้า กันรอยนะคะ อันนี้จะกันรอยแล้วก็มีโลโก้เรนเจอร์นะคะ แล้วก็ที่เห็นเด่นชัดเลยอันนี้จะ สติกเกอร์ อักษร Ranger นะคะแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นตัว Wildtrak แต่ว่าคันนี้เป็นรถ เอ็กซ์ แอล บวกสี่ประตูนะคะส่วนบันไดนะคะอันนี้บันไดเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะส่วนอันนี้จะเป็น ฝาครอบถังน้ำมัน ชุดครอบนะคะเรามีให้รอบคันเลยนะคะ เรามาส่วนอันนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะ roll bar นี้เหล็กเป็นแขนยาวนะคะ ของ Outlander ให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถนะคะติดตั้งอะไรไปบ้าง สวยๆเลยนะคะก็จะเป็นตัวไฟตัว C นะคะ เป็นเป็นไฟตัว C สีแดงแล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนะคะโอเคอันนี้จะเป็นตัวรมดำให้ด้วยนะคะทั้งโคมเลยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของสติกเกอร์จากด้านข้างรถมัน เราติดตั้งให้ถึงท้ายรถเลยนะคะแล้วก็จะเป็น เบ้ามือจับกันรอยนะคะพร้อมโลโก้ส่วน ท้ายกระบะนะคะ ก็จะเป็น liner เป็นของ Ford นะคะมีเรามีตาโลโก้ของ Ford เลย เรามาในส่วนของกันชนท้ายนะคะที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะก็จะมีห่วงสีแดงให้นะคะแล้วก็พร้อมไฟส่องสว่างของตัวป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ โอเคค่ะแล้วก็มาอยู่ในส่วนของห้องด้านในห้องโดยสารของนะคะสี่ประตูนะคะก็คือเดิมๆของ ตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าอันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนติดตั้งนะคะให้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ได้เป็นด้ายดำนะคะแล้วก็มีขีบตรงกลางนะคะเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะตัวหน้าจอนะคะอันนี้ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะรุ่นนี้ไม่มีไม่มีจอมาให้อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นจอ Android เก้า นิ้วให้นะคะแล้วก็ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะแล้วก็เป็นกุญแจสำรองหนึ่งตัวนะคะแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถให้นะคะแล้วก็ส่วนพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของของ Ford นะคะก็จะให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะอย่าลืมนะคะ Ford ให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะโอเคค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะการตกแต่งนะคะของตัวตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เก๋นะคะศูนย์ แปด สามนะคะ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด แปดหรือว่ามีแนวทางการแต่งรถแบบไหนนะคะโทรมาปรึกษาได้นะคะแล้วก็เก๋ฝากด้วยนะคะช่องทางของเพจ Facebook นะคะเป็นชื่อเพจนะคะ Ford ป้ายแดงโปรแรง by เอ็น เค ช่อง YouTube นะคะเป็นเก๋ Ford Channel นะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเก๋จะพามาดูว่า เราแต่งคันไหนส่งมอบให้ลูกค้านะคะเป็นแบบไหน ฝากด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ